ควายเป็นเปล่า
เอ้ยโยเอ้ยเอ้ยถ้าเกิดมึงโง่ก็อย่าอวดฉลาดโทษทีที่เสียงกูทำให้พวกมึงปวดประสาทหาตัวจับยากเหมือนพวกมึงตรวจอากาศโทษทีกูหายบนเครื่องบินเจ็ตไอ้แม่เย็ดมึงแค่จะลวดกระดาษลายลักษณ์อักษรในพวกกูฝนข้างเตียงอยากจะเพวินมาสควอตมันมีผลข้างเคียงเว้ยกระสุนวงจักรและกูผสมท่าเซียนศพมึงถ้านอกจาก
กระจอกเหี้ยกา ปล่อยอยู่บนขึ้นดิ
อยู่บนโถงทางเดิน
จะไปนี่ลุมแม่งนี้ลุมแม่งนี้สัตว์กระจอกเหี้ยกระจอกกระจอกกระตายกระจอก
อัดเป็นคุยอะไรตามเดิมโทษที่กูดูด
ติ๊งต้อยมาแต่ไอ้คุยกระจอกไอ้เหี้ยมาจากกูได้ไปสัตว์มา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 
เป็นเด็กตาดำๆได้แค่เดินมองตอนกูอดมึงไม่อยู่ตอนกูมีไม่ต้องเยินย่อโชคร้ายที่มึงมาเจอกูในเวอร์สตองคิดการใหญ่กูไม่คิดการเล็กเดินตามหมุดไม่หลุดทิศทางเป๊ะไปยังไม่กินเป็ดเพราะว่าชิ้นมันเล็กและพวกกู
กระจอกเหี้ยกากคุยกันโคตรกากเลยไอ้สัตว์โคตรกากอะโคตรกาก
ตีกูเตรียมประเคนมึงยังนั่งรถเมล์มาทำแค่แต่เย็นแค่กูนั่งที่เส้นแล้วกูอาจจะทำมึงหูชักฟูเจอมึง
กระจอกไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยตุ๊ดมึงมาได้ดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตุ๊ด ไอ้เหี้ยเบียวอนิเมะสัตว์มาดิมึงมาได้ดิไอ้สัตว์ ไปไหนได้สัตว์
แต่แท็กนี่กูดีไซน์กันเป็นระเบิดไฟ
เข้าวอลน้ำคุยไอ้สัตว์ จ่าย
ตังได้เป็นหมื่นส่วนมึงยืน
ตายกระจอกไอ้เหี้ย
หกบาทแต่กูไม่ลืมโปรไฟที่โปรกูบอกสะบัดแบบว่ามือโปรอะว่าขึ้นยานพวกกูเทเลพอร์ต
กากไอ้เหี้ย
แต่พวกกูเอ็มไม่รอวัตถุไวไฟมันกูเป็นเอทานอลและกูนี่แหละศาสตร์อาชญากรรายยุคเรเนซอง ไอ้เชี่ย
กระจอกไอ้เหี้ย
กากไอ้เหี้ยเอ้ย
กากไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเฮ้ยเหี้ยอะไรกระจอกไอ้เหี้ยทำไม่เป็นดิเฮ้ยเฉยเลยรั่วเลย
ไอ้มันคนบะหมี่จะอีกกี่ปีก็ขับแต่ฮอนด้าเขามันคนมีแค่ไม่กี่ปีก็มีไปก่อนหน้าช่างมันปะไรเพราะจะได้ก็ไม่ได้แค่อยู่แล้ว ไอ้มันคนทำงานเวลาทุกๆนาทีนั้นมีค่าน้องต้องการจะได้ต้องการแบบไหนเท่าไรก็บอกมาไม่ต้องมาลีลามันเปลืองเวลาไม่คุ้ม หักแต่หักแทงหักจัดหนักหักคักคัก Damn it this shit right here yeah it's gonna be your favorite. God give me style then my style give me bitches. Thailand take over you know how it is ภาษานอกที่บอกรักที่ยากนักภาษากายโอ้ยไอ้บางกีบางฟักจะบอกว่าฮักจะว่าได้ไหนลองมาพอลองว่านาฮักสักหมอกได้ไอ้ก็รอจะเหมือน I could you be so blind ภาษานอกที่บอกรักที่ยากนักภาษากายโอ้ยไอ้บางกีบางฟักจะบอกว่าฮักจะว่าได้ไหนลองมาพอลองว่านาฮักสักหมอกได้ไอ้ก็รอจะเหมือน I could you be